กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปช่องแม่ยายเงิงเด้อ สบายดีสุผู้สุคน เขาเจ้าดำนาพี่น้อง
แล้วว่าเขาเจ้าหว่าน
เออ หว่านแล้วก็ไถดำใหม่พี่น้อง หว่านนำดำนำ มันบ่งาม อันนี้สิเป็นนาหว่านเขาเจ้าได้พี่น้องเอ้ย โอ้ วิวงามเพิ่นซึ่งนี่เนาะ
น้ำไหล เออ หว่านใส่น้ำไหล หว่านข้าวใส่น้ำไหล
ขัวก็สิสีแปลกๆเด้อพี่น้อง ห้วยอยู่ไสเด้พี่น้องวะ คือบ่เคยเห็นจักเทื่อแถวนี้
พามาไกลหูไกลตาแน่มื้อนี้
พามาไกลหูไกลตาแน่พี่น้อง ลงมาซื้อปลาหลดปลาหลาดให้แม่ยายเงิง อยู่แคมของ เพราะว่ามันสิบ่มีปลาหลดปลาหลาดทางบ้านเฮา อยู่ตลาดปากซ่องก็บ่มี บ่ได้เห็นของดอกพี่น้อง มันก็อยู่ไกลของเติบอยู่ แต่มันเป็นสายคลองหั้นนะพี่น้อง ทางเลียบนี่มันเป็นเลียบสายคลอง เลียบคลองขึ้นสวรรค์ก็ได้ทางเส้นนี้นะ บ้านเวินคูน คันทะจาน แล้วก็อีหยังอีก สายพะคะบ้านด่านนั่นแหละพี่น้อง สายนี้นะ เขาเจ้าก็เฮ็ดนาคือกัน ท่านเขาเจ้าเฮ็ดนาหว่านแถวนี้นะ ตอนนี้ก็อยากค่ำแน่แหละพี่น้องเอ้ย เขตจะแอกเขตจะนาก็ฮ้องนะ บ่ใจอยากเข้าไปละพี่น้อง สิลายตา
บ่ 4-5 โมงก่อนบ่ไป
ว่าไป 4-5 โมง โอ้ย นาหว่านตัวนี้งามแท้ๆ อันนี้นะหว่านได้แบบนี้นะพี่น้องเอ้ย มันสิงามแถวนี้นะ
ปกติเขาเจ้าตัด ตัดเอามาจากงาม
เขาเจ้าก็จะไปเอา หนทางไปทางบ้านเพิ่นก็สิเจริญแหละเนาะ ทางเลียบคลองกับทางเลียบโคกนะเจริญพี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางเส้นกลางคือบ้านสาวซุยน่ะมันบ่งาม มันเป็นทางแดง
แต่ภาพนี่อยากให้พี่น้องเบิ่งว่าทางสุดยอด
อ้าว ตรงไหนวะ มื้อนี้พาชมมัน เที่ยวชมแคมคลอง
บ่แคมแล้วก็ไปเถอะ
มันก็อุดมสมบูรณ์ต่างบ้านเฮาอยู่ ชอดตลาดได้เนาะ
แถวนี้ส่วนมากเฮ็ดนาหว่านหลาย
แม่น มีแต่เฮ็ดนาหว่านหลาย ส่วนมากตรงนี้นะ เขาเจ้าสิบ่สู้ดำ เพราะว่านาเขาเจ้าสงสัยบ่มักเกิดหญ้าเนาะ
มันเป็นนางาม
มันเป็นนางามแถวนี้ก็แม่นแหละ
คันดำนี่ได้ข้าวสุดยอดพี่น้อง
หว่าน
ได้กว่าหว่าน
แม่น ได้กว่าหว่านอีก เอาคนเลือกที่สิหว่านเอาหน่อยนะนี่พี่น้อง อย่าคือกล้า ลกเอาเฮ็ดกล้าก็ได้ บ้านคันทะจานเด้อพี่น้อง อันนี้แม่นบ่
แม่นติ
บ้านคันทะจาน อ้า กล้าเขาเจ้าลกไว้
นี่แหละ 500 บาท
ບ້ານເຂົາເຈົ້າກໍຊິຈະເລີນກວ່າທາງບ້ານສາວຊຸຍຢູ່ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າຊິມີຂອກມີຄອງ ດູດນ້ຳ
ຄອງນ້ຳເຂົາເຈົ້າເປັ່ງຂຶ້ນມາແຕ່ຄອງ.
ເຂົາເຈົ້າເອົາຂຶ້ນມາແຕ່ຄອງຫັ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ຄອງນ້ຳເອົາຂຶ້ນມາ
ເຮັດນາແຊງ.
ເອົາຂຶ້ນມາແຕ່ແມ່ນ້ຳໂຂງ ເຂົາເຈົ້າເຮັດນາແຊງ. ບ້ານເຂົາເຈົ້າກໍຊິຈະເລີນກວ່າທາງນັ້ນຢູ່ ມັນກໍອຸດົມສົມບູນກວ່າກັນ.
ນີ້
ອັນນີ້ ເດັກຄອງນ້ຳ ຂີ່ໄປໃກ້ຄອງນ້ຳຢູ່.
ນີ້
ອັນນີ້ ເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຂົາເຈົ້າຊິມີຄອງນ້ຳ.
ເວລານັ້ນເຂົາເຈົ້າຊິປ່ອຍມາແຕ່ຄອງ.
ບັດອັນເວລາເຂົາເຈົ້າເຮັດນາແຊງ ເຂົາເຈົ້າປ່ອຍເຕັມໄດ໋ເນາະ.
ເຕັມ.
ເຕັມນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປະ ໜ້າບ້ານອັນນັ້ນນະ.
ມັນມາໜ້າວ່າຍັງງາມແລ້ວ ດຳມາແຮງງາມ.
ອັນນີ້ຊິເປັນທິດທາງໃຕ້ຕົວນີ້ ຄອງກໍລົງໄປນີ້ໜ້າຊິເຫັນພີ່ນ້ອງ.
ໄມ້ຈະກ່ອນ
ຫວັງວ່າຄືຊິມີປາຫຼາດໃຫ້ແມ່ໃຫຍ່ເງິງ. ເດ້ນະ ແນ່ລົງໄປກໍຊິເຫັນຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງ. ເດ້ນະ ມັນຊິເປັນຄອງພີ່ນ້ອງທາງນັ້ນ. ເດ້ນະ ມັນຊິເປັນເອີມເຕີບຢູ່ ບໍ່ໄກດອກ.
ນີ້
ເອີ
ນີ້ມັນຊິ
ຄວາມໄປຖືກໃສ່ເກາະນັ້ນນີ້ນະ ຖ້າເພິ່ນຄຸທານນີ້ນະ ຕົງຂ້າມກັບໃສ່ເກາະຫັ້ນເດ້ ເຫັນພູອີກ ມຸກດາຫານບໍ? ບໍ່ແມ່ນນະ.
ຊ້າຍຕົວນີ້
ອັນນີ້ນະ ມັນກໍມີທໍ່ໃຫຍ່ໆດຳໆຢູ່ທາງຜູ້ພີ່ນ້ອງ. ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ເຂົາຕັດ
ເອີ ເຂົາເຈົ້າຕັດ ຕັດໃຫ້ມັນໂປ່ງໃໝ່ບໍ່ນັ້ນນະ?
ໂປ່ງໃໝ່ເດ້ ຄືເຮົາດຳ.
ເອີ
ຕັດແລ້ວກໍຮຸບໄປງົວ.
ເອີ
ຕັດນີ້ກໍກ່ຽວຜູ້ລະຄົນ. ບໍ່ມີເຄື່ອງດອກວ່າ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງມາຮອດຕະຫຼາດແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າປ່ຽນທີ່ໃໝ່. ອັນນີ້ຊິເປັນທາງລົງຄອງບໍ່ຈັກເນາະ ອັນນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ຊິເປັນຕະຫຼາດບ້ານເຂົາເຈົ້າ. ພຸ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ຄອງພີ່ນ້ອງ ລົງໄປນະກໍເຫັນຄອງ. ດຽວຊິພາພີ່ນ້ອງຂີ່ລົດລົງໄປເບິ່ງແປັບໜຶ່ງນະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໄປບໍ່?
ຊື້ຂອງແລ້ວກ່ອນ ຢ້ານມັນຄ່ຳ ເຂົາເຈົ້າຊິເລີກເມືອປະ. ທາງລົງໄປນັ້ນເປັນທາງຄອງ ອັນນີ້ໄຟຟ້າແຮງສູງເລີຍເນາະ. ປາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫົນທາງເປື້ອນແຮງຂະໜາດ.
ก็พาเลาะเบิ่งปลาก่อนพี่น้อง อะไรตัวตลาด ปลาพี่น้องมาฮอดตลาดแล้ว ไม่ใช่ปลานะ ปลาหลาดปลาหยังคือบ่มีบ่
เด้
โอ้ย
เป็นปลา
คือน้อยแท้ ไปแล้วพี่ อ๋อ บรรยากาศในตลาดพี่น้อง เป็นตลาดแลง
ปลาหยัง ปลาสวาย
ขายแนวใดบ่ไอ้นะ
จานละ 10,000 ตัวใหญ่น่ะ 15
จานละ 10,000
ปลาหยังเนี่ย ปลาเสือ
ปิ้งก็ได้ แกงก็ได้
เอาสองจาน
เอาสองจานเนาะ
อืม
มันได้ถุงยังบ่เป็นแต่มีเรื่องวัด
แม่ค้าน้อยพี่น้อง
ขายเห็นเงินปั๊บจับแล่นฮอดแม่มันปุ๊บ
ว้าว
แม่มันขายอะไร
เออ
อันนี้จ้า
แล้วแต่มีแมงวันแบบบ่
ก้อนสองอย่างนะ
เนี่ยมันขาดเอ้ย เมือไกลเถอะเด้ <laughs> เฮาว่าสิลงมาซื้อปลาหลาด แต่เห็นคือว่า
ใจมาซื้อปลาแล้วครับ
ได้ปลาอยู่ดี
<laughs>
เพิ่งมันมีแม่ค้ามารอซื้อได้ยามมื้อเช้า
โอ้ จำพอ
ปลาบ่ค่อยหลาย ได้ไปลูกเงินนะ
ครบบ่นะ คุณครบบ่
พ่อจะบอกอ่ะ มันจะบอกเงินนะ
มันมีแม่ค้ามาเลาะเอาปลาพี่น้องเอ้ย ก็เลย เขาจะมายืนซุ่มกันหยัง ก็เลย มันก็เลยบ่อันนั้น ก็เลยบ่มีปลา เขาเจ้าขายหยังซั่นนะ ปลาเผาบ่
เอาบ่ใครรู้
เดี๋ยว นี่นะนี่ การเลาะตลาดบ้านคันทะจานพี่น้อง บ่ บ่แซ่บ ข้าวจี่ใหญ่พี่น้อง จะซื้อยังอะนะ
ซื้อเป็นข้าว บ่ต้องกินนม ต้องธรรมดา
ซื้ออาหารมากินแลงก่อนพี่น้อง
ขึ้นแล้วบ่ขึ้นเฮาก็บ่ใจก็มาซื้อมาตัวนึงแล้วสิกิน
ปิ้งตับ
ไม่ได้นี่
ไม้ละ 10 บาท หันทันได้สุกนี่
โอ้ย
มาย่างเอาลูก
เขาเจ้าเอามังๆ เขาเจ้าเอา มันบ่ทันกัน ตับนี่ ตัวนี้สุกนี่ ตัวนี้สุกนี่
เอานี่เลยนี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ไม้
ปะ
พอบ่
เอาถุงยางมา
เอาหาใหม่
เดี๋ยวฟ้าวให้มันสุกจักหน่อย
นี่
มันโฮมจักหน่อยก่อนเนาะ
หาเนาะ จองไว้หาเนาะ
แม่น
ซื้อเบิ่งหา บ่ใจได้หยัง
ยัง
ได้หยังก่อ
ขนมปังกับปลายังที่เนี่ยมาบอกว่า
โอ้ หมากไม้ซื้อมาแต่ตลาดปากซ่องเลย 3 โลเลย
ยังหา
หลังจากที่ซื้อของแล้วพี่น้อง มาซื้อปลาแล้ว ปลาก็ได้บ่หลายดอก สภาพพี่น้อง คันหว่านมันบ่งามก็สิประมาณนี้ บ่ได้เข้าดอก เดี๋ยวไปได้ทางนี้ เดี๋ยวไปทางนี้
ไหน
นี่
โอ้ย
ตำรวจทหารบ่ อย่าไปได้ค่ะวันนั้นน่ะ
โอ้
จอดแล้ว นี่พี่น้อง ตรงข้ามไปนี่สิเป็นบ้านห้วยกอก ห้วยกอกนาสีดาพี่น้องเอ้ย บ้านห้วยกอกนาสีดา เขาจะมาใช้นำไม เขาจะได้ปลาบ่น่ะ ตลาดเบิ่งดูค่ะ จะได้ปลาบ่จัง
เดินเรือ
เจ้ากวักหยังมันเขาจะได้ปลาอะไรบ่ เออ มาแต่บ้านดอน เขาจะมาแต่บ้านดอน ดอนสนุดบ่ ดอนหยังก่อตัวนี้
ดอน
มันอันเดียวกันบ่กับดอนสนุดน่ะ
อ๋อ
คนละดอนเลยเนาะ
มีแพ มีหยัง
เอาดีๆ เด้อ อย่าให้รถไหลเด้ ไหลลงห้วยไคได้ ไหลลงคลอง
มีแพบ่ แพ
แพเขาจะเอารถขวมมายังขวมก็ได้ เอางัวเอาควายขวมก็ได้นะ ขี่รถลงก็ได้ปะ
รถก็ได้คันหนึ่ง
ฮะ แล้วเขาจะเอารถใหญ่ขวมกันนั่นแหละ เชิงนี้เนาะ เชิงอันห้วยกอกนาสีดาน่ะ เพียงแต่มันบังป่าซื่อ ขามไปหัวเด้ แนมเห็นหลังคาเฮือนอยู่ทางนั้นเด้นะ ในซอกป่าแวบๆ มา ขึ้นว่าจองอันปิ้งตับเฮาต่อก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> ขึ้นว่าปิ้งตับก่อนจองเมี้ยน พ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สบายดีพี่น้อง ถ่ายในตลาดกันเนาะพี่น้อง เขาเจ้าก็บ่เคยเห็นนะพี่น้อง บ่เคยเห็นถ่ายคลิป เขาเจ้าก็แนม <laughs> ก็จะ
เออ มันมาใกล้นะ
มาแต่ โยก อยากโยกอยู่นะฮะ ป้า คือมีแต่ถาดแทนรับทราบ
หันใส่ที่ใด
ฮะ
บ่ว่าให้หันใส่
สิเป็นหยัง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สบายดี เมือก่อนบัดนี้